สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูกองถ่าย rov กันนะครับผมนี่เลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนนะครับผมมาดูบรรยากาศการถ่ายทำวิดีโอในการเปิดตัวของทีมใน pro league ในซีซั่นนี้นะครับผมซึ่งก็มีผมด้วยนะครับที่เป็นหนึ่งในตัวละครในการเข้าไปแสดงใน MV นี้นะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็มีโอกาสนะครับผมที่จะได้มาสัมภาษณ์ตัวแทนของแต่ละสโมสรด้วยนะครับผมก็สำหรับคำถามที่ผมคิดว่าจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้ก็น่าจะเป็นทีมที่คิดว่าน่าเกรงขามที่สุด แล้วก็คิดว่าจะได้ลุ้นแชมป์ไหมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซีซั่นนี้มั่นใจในการเอาแชมป์ขนาดไหนนะครับซึ่งวันที่ผมมาถ่ายวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่8นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเห็น line up spoil หมดเลยนะครับผมว่าใครมาจากไหนทีมอะไรบ้างนะครับซึ่งผมก็จะพาทุกคนไปดูเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกองถ่ายกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ตัวแทนของแต่ละทีมกันนะครับผมไปกันเลยโอเคครับผมสำหรับสโมสรแรกที่เราจะมาสัมกันนะครับผมก็คือน้องม่อนตอนนี้อยู่ทีมไหนครับ
สวัสดีครับ อยู่บุรีรัมย์ครับ
คิดว่า line up ตัวเองในซีซั่นนี้พอใจไหม
พอใจมากๆเลยครับ
บอกเลยว่ามีใครบ้าง
มี
บอกได้แล้วอันนี้แบบ
สาวเอ็กโค้ดครับโนโนเดียวี่ลิกกี้ลิตเติ้ลบอยครับแล้วก็ผม
ก็ คือเราจะมาเล่นป่า
ใช่ครับ
คิดว่า line up นี้มีโอกาสคว้าแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์ในซีซั่นนี้
แล้วผมว่าตอนนี้ให้60ก่อนแล้วกันครับ
ผลซ้อมเป็นไงครับช่วงนี้
ดีดีมากๆเลยครับ
เดี๋ยวผมนี่ก็เป็นสัมภาษณ์ของตัวแทนจากทีมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะครับขอบคุณน้องม่อนมากครับผมครับมั่นใจจัดนะครับผมตัวแทนทีมต่อไปนะครับทีมจากไฮดราใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคผมก็คือน้องพีโซคิว mage ตัวตึงนะครับผม5คนเนี่ยมีใครบ้าง
ก็มี offlane เป็นโมซาร์ทครับ roam ซีนอน carry ก็เคเทียครับป่าก็เป็นเอพิวครับ
แล้วเราก็คือ mage
ใช่ครับ
คิดว่าซีซั่นนี้เรามีโอกาสแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์
ก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับ ไม่พูดว่า100%ครับ แต่ก็มั่นใจในระดับของทีมตัวเองครับว่าแบบจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดได้ครับ
แล้วผลซ้อมเป็นไงครับ
โอเคครับ ช่วงนี้ก็ดีแล้ว ชนะบ่อยครับ
คิดว่าถ้าไม่ใช่สโมสรเราเนี่ยสโมสรไหนมีโอกาสแชมป์มากที่สุดในตอนนี้
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เลยเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ฟูเซนเลยเหรอ
ส่วนตัวคิดว่าบุรีรัมย์ครับ
line up ตอนนี้เขาก็ตึงไงครับผมแล้วผู้เล่นคนไหนที่เราคิดว่าอันตรายที่สุดครับจากทีมไหนก็ได้
น่าเป็นจากทีมฟูเซนครับ roam โนอาที่เพิ่งได้ FMVP มา
ครับผมถึงทีมจะเป็นบุรีรัมย์นะครับผมแต่ว่าผู้เล่นเป็นน้องโนอาจากทีมฟูเซนนะครับผมอันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์ของน้องพีโซคิวครับขอบคุณมากครับผมฝากช่องทางการติดตามหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ ก็มีเพจ Hydra Esport ใน Facebook ครับ แล้วก็ถ้าเป็น IG ของผมก็ PHIPHOP ครับ แล้วก็ _muensaen ครับ
ก็สามารถไปติดตามน้องพีโซคิวกันได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณน้องพีมากนะครับก็สำหรับคนแรกผมเกรงๆนะครับผมตอนสัมภาษณ์น้องม่อนพีไปก็สำหรับสโมสรแรกผมก็ลืมถามเลยครับคือผมเกรงตื่นเต้นเกินไปนะครับทุกคนว่าม่อนพีเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับผู้เล่นแล้วก็สโมสรนะครับผมก็สำหรับคนต่อไปผมจะไม่พลาดนะครับแต่ช่องทางการติดตามของน้องม่อนพีเนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะไปเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ทีมต่อไปกันดีกว่านะครับโอเคครับผมและผู้เล่นคนต่อไปนั่นก็คือน้องเคนเคนจากสโมสรอะไรครับ
เอรีนาครับ
รอบนี้มายาดีน่าแล้ว
ใช่ครับมา way ใหม่เลย
เท่เลยนะครับผมอ่ะพี่ถามเลยครับว่า line up ซีซั่นนี้เรามีใครบ้าง
เหมือนเดิมนะครับแค่เพิ่มเชนเข้ามาครับ spoil ก็สักอันใน5เลนนั่นนะครับ
โอเคครับผมก็ไปติดตามกันเอาเองนะครับสำหรับซีซั่นนี้คิดว่าทีมเรามีโอกาสแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์เอาตรงๆเลย
ครับจริงๆผมมั่นใจมากครับแต่ว่าผมบอกตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะผมรู้แค่ผมมั่นใจมากเลย
แล้วผลซ้อมเป็นไงครับ
จริงเพิ่งซ้อมได้3วันเองเปิดมาได้โอเคอยู่
แล้วเราคิดว่าสำหรับปีนี้สโมสรไหนมีโอกาสแชมป์มากที่สุด
ที่แบบมีแววสุดตัวนี้น่าจะ Full Sense นะครับ
แล้วผู้เล่นคนไหนที่เราคิดว่าตึงสุดมาจากทีมไหนก็ได้นะ
ผมชอบพี่ Aggressive ครับ
จาก Full Sense
ใช่ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องเคนเคนมากนะครับผมที่มาสัมภาษณ์เล็กน้อยนะครับก็ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสโมสรหรือว่าส่วนตัวเลย
ครับส่วนตัวครับไป follow ไลน์นะครับค้นหาเคนเคนหมดเลยครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจทุกช่องทางครับ e Arena ครับผม
โค้ชจะเป็นคนเดิมอยู่ไหม
คนเดิมครับแน่นอน
โอเคครับผมพี่ไตรนะครับโอเคครับขอบคุณน้องเคนเคนมากนะครับผมครับโอเคครับผมและคนต่อไปนะครับนั่นก็คือน้องเต้เอเรสนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่สโมสรไหน
อยู่ชัยนาซิตี้ครับ
รอบนี้เรามาเล่นตำแหน่งอะไร
jungle ครับผม
ปีนี้คิดว่าเรามีโอกาสแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ยังไม่มั่นใจครับ แต่ว่ามีจุดให้ปรับปรุงแล้วก็ยังมีเวลาอยู่ครับผม
line up เรามีใครบ้างครับตอนนี้
มีเฟกเพย์มีดีฟอกมีจักรพรรดิมีผม
ครับ
มีเจ้าภูมิ โค้ชพี่จิน จินวู อีกคนนึงหน้าใหม่ครับผม ชื่อประธาน มีไอ้ป๊อกด้วยคนหนึ่งป๊อกป๊อก
ก็ถ้าสมมุติว่าแบบซ้อมกันลงตัวแล้วเราคิดว่าแบบเรามีโอกาสแชมป์ไหม
มีอยู่แล้วครับผม
แล้วเราคิดว่าในซีซั่นเนี้ยถ้าไม่ใช่ทีมเราอะเราคิดว่าทีมไหนมีโอกาสแชมป์สูง
ก็น่าฟูเซนครับผม ฟูเซนเขาแชมป์หน้าเก่าแล้วก็เพิ่งแชมป์ซีซั่นที่แล้ว แล้วก็เพิ่งแชมป์โลกมา
ใช่แล้วผู้เล่นนะครับ
ตอนนี้ต้องให้โนอาไปก่อนครับผม
เหมือนกันเลยนะครับผมน้องโนอาจาก Full Sense นะครับผมและนี่ก็คือความคิดเห็นนะครับผมสัมภาษณ์เล็กน้อยของน้องเต้เลสขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับ
โอเคครับผมและคนต่อไปนะครับนั่นคือน้องจากทีม Full Sense แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมนอนะครับเล่น support ทีม Full Sense ครับ
เรารู้ตัวหรือเปล่าว่าเราเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีคนยกย่องมากที่สุดในการสัมภาษณ์ที่ผ่านมานี้ไม่รู้สินะผมคิดว่าปีนี้เรามีโอกาสแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่รู้ครับ 50-50ครับ
line up นี่ยังเดิมอยู่ไหม
เหมือนเดิม
ทำไมเรามั่นใจแค่50-50 เองวะเราแชมป์โลกนะเว้ย
ก็เพราะว่ามันอยู่ที่วันแข่งจะออกมาดีหรือแย่ก็อยู่ที่วันแข่ง
เราคิดว่าทีมที่ไม่ใช่ทีมของเราเนี่ยทีมไหนมีโอกาสแชมป์มากที่สุดในตอนนี้
ให้บุรีรัมย์แล้วกันครับเพราะว่ามีพี่เต๋านะ
พี่ตอบแต่พี่ตอบเป็นโค้ชนะ
นั่นแหละที่น่ากลัว
แล้วถ้าเป็นผู้เล่นล่ะครับ
ก็คิดว่าเป็นโนนูจากบุรีรัมย์ครับ
ก็ฝากน้องฝากช่องทางการติดตามหน่อยนะครับผม
ฝาก TikTok ครับผมไลฟ์เกือบทุกวัน @noa ครับ
แล้วก็ผ่านทางเพจ Full Sense ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมก็ไปติดตามน้องได้ตอนน้องแข่งการจะ stream ทุกวัน
ก็อาจจะมาบ่อย
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม thank you มากครับ โอเคครับคนต่อไปที่เราจะมาสัมภาษณ์กันครับผมนั่นคือน้องโบนัสจาก Bacon Time
ใช่ครับ
ครับผมเรามาเล่นตำแหน่งอะไรครับครั้งนี้
เล่น jungle ครับ
สำหรับปีนี้เรามีความมั่นใจในการคว้าแชมป์ RoV Pro League ขนาดไหน
10เลยครับ
เต็ม10 โอเคครับผมผลซ้อมดีไหมครับช่วงนี้
ครับผม กลางๆครับกำลังพัฒนา
line up ในทีมตอนนี้มีใครบ้างครับ
main เป็นคิมเซนเซครับ carry เป็นโอปา offlane เป็นมาร์กี้ครับสองผู้เล่นใหม่เป็นผมครับเล่น jungle ครับโบนัสครับแล้วก็ roam ครับเป็นอาราวิน
คิดว่าถ้าไม่ใช่ทีมเราเนี่ยมีทีมไหนคิดว่าตึงที่สุดในลีกตอนนี้
น่าจะ Full Sense ครับเพราะว่าเขาเพิ่งได้แชมป์มา
โอ้ แล้วถ้าเป็นผู้เล่นล่ะครับเอาจากทีมไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ทีมเรา
ให้เป็นไมล่าแล้วนะครับ
น้องนายนะครับผมครับผมอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์เล็กน้อยๆนะครับผมของน้องโบนัสขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับ
ครับ TikTok โบนัสนภัสครับแล้วก็ IG โบนัสนภัสครับ stream ช่วงนี้ก็ stream TikTok ครับ
แล้วก็เพจสโมสรเบคอนไทม์นะครับผมไปติดตามกันได้นะครับขอบคุณมากนะครับน้องโบนัส
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมมาครับสโมสรต่อไปนะครับผมก็คือน้องนายแมล่าครับจากสโมสรอะไรครับ
โซลิกครับ
ตอนนี้เล่นตำแหน่งอะไร
เล่นป่าครับ
ก็สำหรับปีนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมว่าจะได้แชมป์ pro league มั่นใจไหม
มั่นใจครับ90%ครับ
50เลยเหรอ
ครับ
แล้วเราคิดว่าถ้า
90ไม่ได้
แล้วถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ใช่สโมสรเราเนี่ยเราคิดว่าทีมไหนเนี่ยตึงที่สุด
วันนี้ก็ Full Sense ครับผม
แล้วถ้าแบบเป็นผู้เล่นล่ะครับจากทีมไหนก็ได้ รู้ไหมว่ามีคนตอบถึงเราด้วยนะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับงั้น ผมว่าเก่งทุกคนแล้วนะครับผมไม่รู้เลยครับ
เอาคนหนึ่ง
คนหนึ่งพี่ขอคนหนึ่ง
คนหนึ่งใน Pro League อ่ะ
โบราณแล้วกันครับ
แน่มีคนตอบเหมือนกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นน้องนายนะครับผมจากสโมสร
โซลิดครับ
ครับผมก็เป็นสโมสรใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน RoV Pro League ถ้าจะไปติดตามน้องนายเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ติดตามได้ใน YouTube ครับนายไมล่าครับผม Facebook เป็นไมล่าเฉยๆเลยครับ
stream ด้วยใช่ไหมครับ
stream ครับ stream ใน YouTube นะครับ
แล้วก็ไปติดตามสโมสรของน้องนายได้นะครับผมผ่านโซลิก
โซลิกใช่ครับ
ครับผม
มาครับบ๊ายบายครับ
ครับ และสโมสรต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ King of Gamer นะครับน้องบาสคุงนั่นเองนะครับผมสำหรับซีซั่นนี้เล่นตำแหน่งอะไรครับ
เล่นตำแหน่ง offlane ครับ
นะครับผม florentino ตัวตึง คิดว่าเรามีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับซีซั่นนี้ในการจะคว้าแชมป์ RoV Pro League
ประมาณ 82.5 ครับ
นี่ 82.5
เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
ผลซ้อมเป็นไงบ้างครับ
ออนไลน์ก็ดีอยู่ครับพอเข้าแคมป์แพ้รัว
ไม่แน่ไงเดี๋ยวไปเจอกันได้แค่ถ้าไม่ใช่สโมสรเราเนี่ยเราคิดว่าทีมไหนตึงที่สุด
น่าจะเป็น Full Sense ครับเพราะว่าเขาเพิ่งได้แชมป์มาทั้งนานาชาติแล้วก็ในลีกด้วย
แล้วก็ถ้าเป็นผู้เล่นนะตึงๆคนหนึ่งในลีกเลยที่ไม่ใช่ทีมเราเราคิดว่าคนไหน
คิดว่าเป็นแอดเออร์ครับใช่ครับ
เป็นเหมือนกัน
ตำแหน่งเดียวกันครับ
จะไปติดตามเราเนี่ยสามารถไปติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
เพจ KOG เลยครับเพจ Facebook ของผมบัสคุงเพจเกมครับผม
ก็สามารถไปติดตามน้องบาสได้ตามนี้ครับ stream ไหมฮะ
ดูก่อนแล้วกันครับ
เดี๋ยวได้แชมป์เดี๋ยว stream ชัวร์ ได้แชมป์ stream นะเดี๋ยวขอบคุณน้องบาสมากครับผมเจอกันครับมาครับและคนสุดท้ายนะครับผมเรียกว่าไม่มีสโมสรนะครับแต่มาจากทีมกอจีเช็คนะครับผมเป็นหนึ่งในทีมที่เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยของ semi-pro เลยก็ว่าได้นะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อลิกาครับเล่น mid lane ครับ
มาจากทีมกอจิ
ก็จิเชครับ
อันนี้แบบถามหน่อยได้ไหมครับว่าใน line up ทีมเราเนี่ยมีใครบ้าง
ป่าก็จะเป็นเฟอีครับ offlane ก็จะเป็นแกมเอ็นซีครับ roam ก็จะเป็นบีท carry ก็จะเป็นลามีนครับ
เรียกว่าเป็นหน้าใหม่ที่เข้ามาใน RoV Pro League ซีซั่นนี้นะครับคิดว่าเรามีความมั่นใจในการคว้าแชมป์ไหม
สัก 70% แล้วกันครับ
โอเคครับผมก็มีความมั่นใจในการคว้าแชมป์นะแล้วผลซ้อมเป็นไงบ้างครับ
ก็ชนะบ้างแพ้บ้างแต่ส่วนใหญ่ก็แพ้แหละครับเพราะเป็นน้องใหม่
ครับผมเคยเข้าตู้หรือยัง
เคยเข้าแล้วครับ
ความกดดันมันก็จะมีมากกว่าปกติเยอะเลยนะพี่บอกเลยมันจะไม่ค่อยเป็นตัวเองสักเท่าไหร่สู้ๆนะครับผมสำหรับทีมกอจิเชคนะครับก็สำหรับปีนี้คิดว่าทีมไหนตึงที่สุดในสายตาเรา
น่าจะ Full Sense ครับ
แล้วถ้าเป็นผู้เล่นล่ะครับตึงๆสักคนหนึ่งเราจะเลือกใครทีมไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ทีมเรา
อาร์เกซีครับ
mage ชนกันเอง เป็นกันแชมป์โลกแน่นอนครับผมน่าสนใจมากครับผมสำหรับทีมกอจิเชคนะครับก็สามารถไปติดตามน้องๆได้นะครับผมเป็นทีม RoV Pro League ทีมใหม่เลยนะครับผมที่ได้เข้ารอบจากการคัดทีมอันดับหนึ่งของ semi-pro เนาะถ้าจะไปติดตามเราสามารถติดตามได้ฝั่งไหนบ้างครับ
เพจ Facebook ก็จิเชครับ
แบบส่วนตัวเรา stream หรืออะไรไหม
ก็ stream ใน TikTok อยู่ครับชื่อลิกาโปนั่นแหละครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากไปดู mage ตึงๆนะครับผมก็สามารถติดตามน้องกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับน้องลิกานะครับสู้ๆนะครับผมในการแข่งขันเป็นกำลังใจให้สำหรับน้องใหม่นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน
ขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะครับผมตอนนี้จะตี 3แล้วนะครับผมมาถ่ายตั้งแต่1 ทุ่มนะครับใช้เวลานานมากส่วนน้องๆเนี่ยน่าจะอยู่กันยัน8 โมงเช้านะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยขอลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe คลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ ครับฝากติดตามน้องๆใน Pro League กันด้วยนะครับผม